สวัสดีครับท่านผู้ฟัง มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงพ่อกวยก่อนที่ท่านจะละสังขาร ฟังแล้วก็พาให้น้ำตาไหล สงสารหลวงพ่อท่านจับใจ ยิ่งรู้ว่าท่านรักลูกศิษย์มากขนาดนี้ เหตุการณ์2 เดือนก่อนที่หลวงพ่อกวยจะมรณภาพ โยงสายสิญจน์มาให้หลวงพ่อจับ หลวงพ่อก็นอนอยู่บนเตียงจับสายสิญจน์ ช่วงที่เขาจัดสร้างเทรูปหล่อหลวงพ่อกวย เนื้อตัวของท่านแดง เหงื่อการไหลเปียกชุ่มไปทั้งตัวของท่าน จับตัวท่านดูก็รู้ว่าร้อนมาก คล้ายกับคนเป็นไข้สูง ลูกศิษย์ลูกหาก็นำพัดบ้างตาลปัตรบ้าง มาช่วยกันโบก ส่วนพระอาจารย์ตัวก็ใช้ผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้ท่าน หลวงพ่อก็ไม่มีอาการดีขึ้นเลย ป้าสมนึกผู้งามศิษย์ที่คอยดูแลข้างท่านในเวลานั้น เห็นอาการของหลวงพ่อ เนื้อตัวท่านร้อนมากน่าแปลกใจ จึงเอ่ยถามหลวงพ่อด้วยความเป็นห่วงในเรื่องนี้ หลวงพ่อก็ตอบป้าสมนึกแบบมีอารมณ์โกรธไปว่า ก็เขาบวงสรวงอัญเชิญกูเข้าไปอยู่ในรูปปั้นนั่นนะสิ กูยังไม่ทันตายมาสร้างรูปแทนตัวกู กูก็ต้องถอดจิตแยกลงไปในรูปปั้นนั้น กูถึงต้องเหนื่อยและร้อนแบบนี้ไง เมื่อป้าสมนึกได้ยินก็นึกสงสารหลวงพ่อ จึงบอกท่านว่า แล้วหลวงพ่อทำให้เขาทำไม หากทำแล้วต้องเหนื่อยแบบนี้ พอพูดจบหลวงพ่อก็ถอนหายใจแบบผ่อนลมทิ้งดังฮือฮือ เป็นเสียงดังอยู่ในลำคอแบบคนที่เหนื่อยมากๆ แล้วท่านก็ตอบว่า ก็เขานิมนต์กูรับนิมนต์เขาแล้ว จากนี้กูจะไปไหนได้เล่า พอกูตายสังขารกูเหมือนดังซากทั่วไป ส่วนจิตของกูก็มาสิงอยู่ในรูปปั้นนี้แล้วไม่ไปไหน หากพวกมึงคิดถึงกูก็มาหากูที่รูปปั้นนี้ กูอยู่ที่นี่ขอดูแลพวกมึงอยู่ หลวงพ่อพูดตลอดตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นดวงจิตของท่านมีอยู่ในรูปท่านที่เราเคารพอยู่ และดวงจิตน้อยๆของท่านก็อยู่ในรูปหล่อที่ท่านสร้างในพิธีเดียวกัน และในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2522 หลวงพ่อได้วงปฏิทินวันที่ท่านเริ่มเจ็บเอาไว้ด้วยสีน้ำเงิน และวงปฏิทินวันที่ท่านมรณภาพเอาไว้ด้วยตัวหนังสือสีแดงคือ วันที่ 11 มีนาคม และ 11 เมษายน 2522 พร้อมได้เขียนพระคาถานะโมตาบอดให้ไว้เป็นคาถาแคล้วคลาดและกำบัง หลวงพ่อเขียนว่า อาตมาภาพกวยนะตันโตนะโมตันติ ตันติโตตันนะโมตันตัน จะมรณภาพวันที่ 11 เมษายน เวลา 7:55 น.พอวันที่ 11 มีนาคม หลวงพ่อก็ล้มป่วย ไม่มีโรคอะไร เพียงแต่ไม่มีกำลังฉันอาหารไม่ได้ ไม่ยอมไปโรงพยาบาล มีอาการไข้แทรก ฉันอาหารแทบไม่ได้เลย ไม่มีรสชาติ บางครั้งท่านพ่นข้าวออกจากปากไม่ยอมฉัน แล้วหยิบแผ่นตะกรุดขึ้นมาจาร บางครั้งก็จับสายสิญจน์ปลุกเสกวัตถุมงคล กลางคืนก็จับสายสิญจน์ปลุกเสกวัตถุมงคล บางคืนจนถึงสว่าง ร่างกายของท่านปกติก็ผอมมากอยู่แล้ว กลับผอมหนักเข้าไปอีก เมื่อมีศิษย์มาเยี่ยม ศิษย์ท่านหลายคนร้องไห้โฮ แทบทุกคนจะร้องไห้ ท่านจะดุศิษย์ว่า มึงร้องไห้ทำไม กูไปดี เป็นห่วงแต่พวกมึงนั่นแหละ ช่วงนั้นหวยใกล้จะออก ท่านได้เขียนเลขหวย3เอาไว้ในฝ่ามือ ใครที่ไปเยี่ยมท่าน คนไหนมีโชคลาภท่านจะแบมือให้ดู วันที่ 10 เมษายน กลางคืนมีศิษย์มาเฝ้าท่านเต็มไปหมด ตอนเช้าก็ยิ่งมาก เพราะทราบว่าท่านจะมรณภาพ แต่ท่านก็ไม่มรณภาพ ท่านผอมมากมีแต่หนังหุ้มกระดูก มีแต่ประกายตาที่สดใสเท่านั้น จนกระทั่งตกกลางคืนท่านก็ไม่มรณภาพ จนค่อนสว่างวันที่ 12 เมษายน 2522 ทางกรรมการวัดและศิษย์ใกล้ชิดได้ประชุมปรึกษากันว่า สงสัยในกุฏิท่านจะลงอาถรรพ์เอาไว้ ตลอดจนตำราอักขระเลขยันต์ตลอดจนรูปครูบาอาจารย์ คงจะไม่มีใครกล้ามารับท่านแน่ อยากเห็นท่านไปดี จึงปรึกษากันนำท่านออกมาที่หอสวดมนต์ เมื่อเตรียมที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อุ้มท่านมาที่เตียงบริเวณหอสวดมนต์ ท่านลืมตาขึ้นเป็นการสั่งลาครั้งสุดท้าย จากนั้นก็หลับตาพนมมือ เกิดอัศจรรย์ขึ้น ระฆังใบใหญ่ที่หอสวดมนต์ได้ขาดตกลงมาดังง่างง่างดังยาวนาน ศิษย์ที่อยู่ศาลาเข้าใจว่าท่านมรณภาพแล้ว จึงได้ตีระฆัง เพราะเข้าใจว่ามีคนตีระฆัง เมื่อจับเวลาดูเป็นเวลา 7:55 น.จับชีพจรท่านดูปรากฏว่าท่านมรณภาพแล้ว ตรงกับวันที่ 12 เมษายน พ.ศ.
2522 รวมสิริอายุในตอนนั้นได้ 74 ปี พรรษาที่ 54 กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังด้วยครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ